เงาระดับ rank UGM ที่ใครหลายคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโคตรโหด และใน24ชั่วโมง Arise Crossover EP 17 วันนี้ผมจะหาเงาระดับ rank UGM ให้ได้ และจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เมื่อเริ่มมาก็ใช่ครับนี่คืออัปเดต Battle Pass เพราะงั้นผมก็เลยเปิดหน้า Battle Pass ขึ้นมาแล้วก็เช็คของรางวัลนิดหน่อย ซึ่งก็ปรากฏว่าถ้า Battle Pass Level 50 เนี่ยเราจะได้เงาระดับ rank UGM มา 2 ตัวเลยทีเดียว ผมที่รู้แบบนั้นเราก็ไม่รอช้ารีบเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา จากนั้นก็ได้ซื้อ Premium Battle Pass ทันที และส่วนตั๋วทองที่เหลือผมก็เอามา skip เวล Battle Pass ทั้งหมดเลย และนั่นก็ทำให้ Battle Pass ของผมเนี่ยขึ้นเป็นเวล 50 แล้วนะ และก็ใช่ผมได้เงา rank UGM 2 ตัวนี้มาแล้วครับ และจากนั้นผมก็ไม่รอช้ารีบเอาเงา rank UGM 2 ตัวนี้มาสุ่ม stat ทันที และหลังจากที่สุ่มไม่นานในที่สุด stat ของ 2 ตัวนี้ก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วครับ และจากนั้นผมก็ได้ทำการเอาเงา rank UGM ใส่มาแค่ 2 ตัว จากนั้นก็ได้กินน้ำยา boost ฉายา แล้วก็มาเริ่มฟาร์มฉายาให้เงา rank UGM 2 ตัวนี้กันดีกว่า ในระหว่างนั้นผมก็ได้เอาโค้ดใหม่มาใส่นิดนึง แล้วก็ได้มาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ต่อ แต่เหมือนว่าในรอบนี้บอสจะไม่อยากเจอหน้าเราสักเท่าไหร่นะ ก็ดูสิรอยังไงบอสมันก็ไม่โผล่ออกมาให้เราจัดการอ่ะ เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางกลับมาที่เกาะไททันแล้วก็ฟาร์มฉายาต่อก็แล้วกัน ฟาร์มไปฟาร์มมาสักพักผมก็เห็นว่ามี spin อยู่ตั้ง 3 อัน เพราะงั้นผมก็เลยเอามาสุ่มจนหมดเลย ในรอบแรกผมก็ได้ตั๋วทอง 5 ใบ รอบ 2 ได้ตั๋วทอง 10 ใบ และรอบ 3 ผมก็ได้ตั๋วทอง100ใบ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตั๋วทองของผมเนี่ยมีครบแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา จากนั้นก็ได้ skip เวล Battle Pass ทันที และนั่นก็ทำให้ Battle Pass ของผมเนี่ยขึ้นเป็นเวล60 แล้วนะ หลังจากนั้นก็ได้กดรับของทั้งหมด แล้วก็ได้มีดัน rank M เกิดที่เกาะดาบพิฆาตอสูร ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อฟาร์มตั๋วทองทันที และเมื่อลงเสร็จตั๋วทองของผมก็มีครบอีกแล้วนะ และไม่รอช้าผมก็รีบเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา จากนั้นก็ได้ skip เวล Battle Pass อีก10เวลทันที และนั่นก็ทำให้ Battle Pass ของผมขึ้นเป็นเวล70 แล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยกดรับของทั้งหมด และนั่นก็ทำให้ผมได้ rune rank up มาเพียบเลย เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหาชายใส่สูทแล้วก็มาแลก rune double dungeon เพิ่ม พอแลกเสร็จก็ได้มาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ต่อ ในรอบนี้ก็ยังเหมือนเดิมนั่นก็คือสกัดเงาได้ rank M บวกอีกแล้ว เกลือ จากนั้นผมก็ได้กินน้ำยา boost ฉายา แล้วก็เอาเงา rank UGM 2 ตัวนี้มาฟาร์มฉายาต่อ แล้วก็ได้มีดัน rank M เกิดที่เกาะไททันซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อฟาร์มตั๋วทองทันที และเมื่อลงเสร็จก็ได้มาถล่ม jungle event ต่อ แล้วก็สกัดเงาบอสได้ rank M บวกเหมือนเดิม แต่เหมือนว่าในรอบนี้ผมจะจัดการมอนครบแล้วนะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็น่าจะครบนานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งรู้ตัว จากนั้นก็ได้กินน้ำยา boost ฉายาแล้วก็ฟาร์มต่อครับ เวลาผ่านไปอีกสักพักในที่สุดฉายาของเงา rank UGM ทั้งคู่ของผมก็ตันสักที และผมก็ได้เห็นว่าพลคุง TH หรือว่าคุณพลกำลังไล่พาคนดูลง Infinite Desert พอดี เพราะงั้นผมก็เลยขอไปแจมกับเขาด้วยสักหน่อย และด้วยการรวมพลังของพวกเราทั้ง 5 คนก็ทำให้สามารถมาถึง wave 109 ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวแล้วก็แพ้ไปตามระเบียบครับ จากนั้นก็ได้มีดัน rank M เกิดที่เกาะดันดาดัน ซึ่งผมก็มาลงเพื่อฟาร์มตั๋วทองต่อทันที และหลังจากลงเสร็จตั๋วทองของผมก็มีครบอีกแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา แล้วก็ skip เวล Battle Pass อีก10เวลทันที เผื่อคุณอาจจะสงสัยนะว่าทำไม Battle Pass ของผมขึ้นเป็นเวล 83 แล้ว จริงๆ เมื่อกี้ผมไปกดรับของจาก quest มานั่นแหละ แต่ว่าลืมกดอัดคลิป และผมก็ได้รู้มาจากพี่พีเมลว่ามีตัวที่ damage แรงกว่าเอเลนอีกนั่นก็คือเจ้า White Flame ที่มันอยู่ในหอคอยชั้นที่100นั่นเอง และผมที่อยากหา White Flame rank GM บวกมาลองใช้เนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบมาลงหอคอยเพื่อล่ามันทันที แต่ในขณะที่ลงไปเรื่อยๆนั้นผมก็รู้สึกว่ามันหายากกว่าเอเลนหลายเท่าเลยแหละ คือสกัดเงามันได้ว่ายากแล้วแต่ลุ้นให้มัน rank up เนี่ยยากยิ่งกว่า และอีกอย่าง damage ของมันก็ต่างกันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ด้วย เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าไม่หามาละไว้เฟรม rank GM บวกอะไรนั่น และจากนั้นผมก็เพิ่งรู้ว่าเงาสามารถ enchant ได้แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้า รีบเดินทางไปหาริมุรุทันที จากนั้นก็ได้ทำการเอาเงามา enchant ซึ่ง enchant ที่ผมต้องการเนี่ยนั่นก็คือ Eternity Ascension และหลังจากสุ่มอยู่นานในที่สุดไททันลิงของผมก็ได้ enchant Eternity Ascension แล้วครับและจากนั้นผมก็ไม่รอช้ารีบเอาไททัน 60 เมตรมาสุ่มต่อทันทีและเหมือนว่ารอบนี้ผมจะดวงดีเป็นพิเศษเพราะว่าสุ่มแค่ 4 ครั้งเท่านั้นแหละ Eternity Ascension ก็มาเลย ดวงโคตรดี ซึ่งนั่นก็ทำให้ไททันของผมเนี่ย damage ขึ้นเป็น 1 DD แล้วอ่ะ โคตรแรงเลย และหลังจากนั้นผมที่รู้ว่าอัปเดตนี้ก็เพิ่มเวลตันมาเป็น 475 แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยเอาตั๋วทองมา re stat ทันที และในรอบนี้ผมก็อัพเป็น EXP 310 ระยะเงา 300 speed เงา 250 และส่วนที่เหลือผมก็ได้เอามาอัพให้กับ Player Speed และหลังจากนั้นผมก็ได้กดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP แล้วก็ได้มากดรับของจาก quest ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมขึ้นเป็นเวล 455 แล้วนะ และหลังจากนั้นผมด้วยความขี้เกียจเอาเงามาฟาร์มฉายา ก็เลยได้ทำการเอาเงา rank GM บวกที่ผมหาได้ตั้งแต่ EP ที่แล้วมาใส่เอาไว้ หลังจากใส่เสร็จก็รอครับ และผมก็ได้มาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ต่อ ในรอบนี้ผมก็ยังสกัดเงาบอสได้ rank M บวกเหมือนเดิมอ่ะ โคตรเกลือ และผมก็ได้มาถล่มบอสโลกเพื่อเอา Shadow Claw นิดหน่อย และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเอาเพชร 20 DC มาส่งให้กับกิล แล้วก็ได้มีดัน rank N บวกเกิดที่เกาะไททันซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อฟาร์มตั๋วทองต่อทันที และหลังจากที่ลงจนเวลาหมดนั้นตั๋วทองของผมก็มีเพิ่มเป็น 375 ใบแล้ว แต่ว่าในตอนนี้ rune ของผมก็เต็มอยู่ที่ 144 อันแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางไปหา NPC ครับกุญแจ แล้วก็ครับกุญแจเกาะไททันเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน และหลังจาก craft จน rune หมดนั้นผมก็เลือกที่จะยังไม่ลง key dungeon ตอนนี้นะ แล้วผมก็ได้กินน้ำยา boost EXP จากนั้นก็ได้กดรับของจาก quest ซึ่งนั่นก็ทำให้ Battle Pass ของผมเนี่ยขึ้นเป็นเวล 91 แล้วนะ แล้วผมก็ไม่รอช้ารีบกดรับของทั้งหมดจาก Battle Pass ทันที และหลังจากที่ตื่นเช้ามาอีกวันนั้น ผมก็ไม่รอช้ารีบเดินทางมาหา NPC Shadow Expedition แล้วก็ได้เอาเงาออกมาทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้เงา rank GM บวกของผมทุกตัวที่ใส่ไปเนี่ยฉายาตันหมดแล้วนะ และหลังจากนั้นผมก็เพิ่งเห็นว่าผมมี quest ที่ต้องเคลียร์หอคอยอยู่ 182 ชั้นพอดี เพราะงั้นผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงหอคอยเพื่อทำ quest ทันที และหลังจากที่ลงถึงชั้นที่ 111 นั้นผมก็คิดว่าเดี๋ยวเอาแค่นี้พอละ เพราะคุณดูสิกว่าจะฆ่ามอนแต่ละตัวได้ก็ค่อนข้างที่จะนานเลยแหละ ส่วนที่เหลือก็ขอเก็บไว้ลงรอบ 2 ก็แล้วกันนะ แล้วผมก็ได้มาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ต่อ และรอบนี้ก็ยังเหมือนเดิมนั่นก็คือสกัดเงาได้ rank M บวกอีกแล้วอะและในระหว่างนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะทำมานะ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาลง Infinite Desert เพื่อทำ quest ด้วยกันละกัน เพราะว่าผมก็มี quest ที่ต้องเคลียร์ Infinite Desert 200 กว่า wave อยู่นะ และเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถกดคูณ2คูณ3ใน Infinite Desert ได้แล้วนะ แต่ว่าคูณ3เราต้องไปถึง wave 125 ก่อน ซึ่งแน่นอนว่าผมยังไปไม่ถึง เพราะงั้นตอนนี้ก็กดใช้คูณ 2 ไปก่อนละกันเนาะ และในขณะนั้นก็ได้มี Red Dungeon ที่เป็นดัน rank M บวกเกิดที่เกาะดราก้อนบอล ซึ่งผมก็ไม่รอช้าครับรีบออกมาใส่ rune double dungeon แล้วก็ได้เวลาลงเพื่อฟาร์มเวลทันที และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นคือน้ำยา boost EXP แล้วก็ฉายานั่นเองครับ ในระหว่างที่ลงนั้นผมก็ได้กดรับของจาก quest ไปพลางๆ และเมื่อลงจนเวลาหมดนั้นผมก็ขึ้นเป็นเวล 461 แล้วครับ เพราะงั้นผมก็เลยทำการเอา stack มาอัพให้ระยะเงาจนหมดเลย แล้วก็กลับมาลง Infinite Desert เพื่อทำ quest ต่อ และในขณะที่ลงอยู่นั้นผมก็เห็นว่ามี spin อยู่ตั้ง 2 อัน เพราะงั้นผมก็เลยเอาขึ้นมาสุ่มจนหมดเลย และใน 2 รอบนี้ผมก็ได้ของเหมือนกันและนั่นก็คือตั๋วทอง 5 ใบ เกลือสุดๆไปเลยนะว่าไหม และหลังจากเวลาผ่านไปสักพักในที่สุด quest Infinite Desert ของผมก็เคลียร์เสร็จแล้วครับ ซึ่งผมจะยังไม่กดรับของจาก quest นะ เพราะว่า quest หอคอยผมก็ใกล้จะเสร็จพอดีอ่ะ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกดรับพร้อมกันตอนที่กดใช้น้ำยา boost EXP เลยก็แล้วกัน และหลังจากรอสักพักหอคอยก็มาสักที ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อทำ quest ต่อทันที หลังจากนั้นก็เรียบร้อยไปอีก quest ครับ และผมก็ได้ทำการกินน้ำยา boost EXP จากนั้นก็ได้กดรับของจาก2 quest นี้ และนั่นก็ทำให้ผมขึ้นไปเวล 462 แล้วนะ และเหมือนว่าในตอนนี้ Battle Pass ของผมจะเป็นเวล 99 แล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา จากนั้นก็ได้ skip เวล Battle Pass อีกหนึ่งเวลทันที และผมก็ได้ Fight Titan rank UGM มาครอบครองแล้วครับ และเหมือนว่าฉายาใหม่ที่ได้มานั้นจะไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่อ่ะ เพิ่มเวลเงาแค่7เวลเองอ่ะ และหลังจากนั้นผมก็ได้เอา Fight Titan rank UGM มาสุ่ม stat ทันที และหลังจากสุ่มไม่นานในที่สุด Fight Titan rank UGM ของผมก็ stat เป็น SS หมดทุกอย่างแล้วครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้เอา Fight Titan rank UGM มาฟาร์มฉายาทันที และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือน้ำยา boost ฉายานั่นเองครับ และหลังจากที่ฟาร์มอยู่สักพักผมก็ได้ทำการเดินทางมาหาริโมรุแล้วก็เอา Fight Titan rank UGM มา enchant ซึ่ง enchant ที่ผมต้องการนั่นก็คือ Eternity Ascension เหมือนเดิมนั่นเอง แต่สุ่มแค่ครั้งแรกเท่านั้นแหละ Eternity Ascension ก็มาเลย ดวงโคตรดีครับ และด้วยความที่ว่าตอนนี้ผมขี้เกียจเอามันมาฟาร์มฉายาแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยเอามันมาใส่ไว้ใน Shadow Expedition ก็แล้วกันนะ หลังจากนั้นก็รอครับ และในระหว่างนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะหาเอเลน rank GM บวกไปก่อนก็แล้วกัน เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเอากุญแจที่ผม craft ไว้ตั้งแต่ตอนแรกมาให้โซโลทันที และหลังจากลงอยู่หลายรอบผมก็ได้เอเลน rank GM บวกมาแล้ว 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว และหลังจากที่ลงจนกุญแจหมดผมก็ได้เอเลน rank GM บวกมาเพิ่ม 5 ตัวครับ และผมก็ไม่รอช้ารีบเอาทั้ง 5 ตัวนั้นมาสุ่ม stat ทันที และหลังจากสุ่มอยู่นั้นในที่สุด stat ของพวกมันก็กลายเป็น SS หมดแล้วครับ และผมก็เพิ่งเห็นว่าถ้าเราเก็บเงาของแต่ละเกาะได้ครบเนี่ยเราจะได้ฉายาที่เพิ่ม damage เงามานิดนึง ซึ่งเกาะโลกหนึ่งผมก็ยังขาดอยู่เกาะหนึ่งนะที่ยังไม่ครบนั่นคือของเกาะเชนซอแมนนั่นเอง เพราะงั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางกลับโลกหนึ่งทันที พอมาถึงก็ได้ทำการเดินทางมาที่เกาะเชนซอแมน จากนั้นก็ได้ไล่สกัดเงาที่ผมยังไม่มี แล้วก็เรียบร้อยไปเกาะแรกครับ และพอไม่มีธุระที่ต้องอยู่โลกหนึ่งแล้วผมก็ได้ทำการเดินทางกลับโลก2ทันที และสำหรับเกาะต่อไปที่ผมขาดนั่นก็คือเกาะเนนซิตี้นั่นเอง ซึ่งตัวที่ผมขาดเนี่ยก็จะเป็นบอสในดันนะ แต่ก็นับว่ายังเป็นโชคดีของผมที่ในตอนนี้มีดันเกิดที่เกาะเนนซิตี้พอดี เพราะงั้นผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อล่าเงาบอสทันที และหลังจากที่สกัดเงาบอสรอบแรกเท่านั้นแหละผมก็ได้เงาบอสมาเลย และเท่านี้ก็เรียบร้อยไปอีกเกาะครับ และ2เกาะสุดท้ายที่ผมขาดนั่นก็คือเกาะไคจูแล้วก็เกาะไททันนั่นเอง และตัวที่ผมขาดก็คือบอสในดันเหมือนกันเลย แต่ก็นับว่ายังดีที่ผมมี rune เกาะไคจูอยู่เยอะนะ เพราะงั้นไม่ว่าดันจะเกิดเกาะอะไรผมก็มาลงแล้วก็ใส่ rune ไคจูลงไป และเท่านี้ก็เรียบร้อยไปอีกเกาะครับ ส่วนเกาะไททันนี่แหละปัญหาของจริง เพราะว่าผมไม่มี rune เหลืออยู่เลยสักอันอ่ะ เพราะงั้นก็คงจะต้องรอดันเกิดที่เกาะไททันอย่างเดียวแล้วแหละ และในระหว่างที่รอผมก็ไม่มีอะไรจะทำนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอาเอเลน rank GM บวกทั้ง 5 ตัวมาฟาร์มฉายาก่อนก็แล้วกัน และผมก็ได้มาถล่มบอสโลกเพื่อเอา Shadow Core นิดหน่อย หลังจากนั้นผมก็ด้วยความขี้เกียจฟาร์มฉายาแล้วก็เลยได้ทำการเดินทางมาหา NPC Shadow Expedition แล้วก็เอาเอเลน rank GM บวกทั้ง 5 ตัวใส่ลงไป จากนั้นก็ออกเกมแล้วก็ไปนอนครับ และเมื่อกลับเข้าเกมมาอีกทีผมก็ไม่รอช้ารีบมากดรับผลงานที่ใส่ไว้เมื่อคืนทันที และนั่นก็ทำให้ไฟไททัน rank UGM ของผมเนี่ยฉายาตันแล้วนะ ส่วนเอเลน rank GM บวกก็ขาดอีกนิดนึงก็จะตันแล้ว เพราะงั้นผมก็เลยเอามาฟาร์มต่ออีกนิดนึงก็แล้วกัน และหลังจากฟาร์มอีกไม่นานในที่สุดฉายาของเอเลน rank GM บวกก็ตันทุกตัวแล้วครับ และผมก็ได้มาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ต่อ และเหมือนกับทุกครั้งผมสกัดเงาบอสได้ rank M บวกอีกแล้ว เกลือ และหลังจากรออีกสักพักในที่สุดก็ได้มีดันเกิดที่เกาะไททันสักที ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อล่าเงาบอสทันที ในรอบแรกผมก็สกัดเงาบอสไม่ติดนะ แต่ก็ไม่เป็นไรมาลงรอบ 2 ต่อดีกว่า และในที่สุดรอบ 2 ผมก็สกัดเงาติดแล้วครับ และเท่านี้ฉายาของแต่ละเกาะผมก็ครบแล้วนะ แต่ถึงแม้ว่าผมจะได้เงาบอสมาแล้ว แต่ว่าผมก็ยังอยากได้ rune อยู่ดีอะเพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลงต่อก็แล้วกัน และเมื่อลงจนเวลาหมดนั้นผมก็ได้ rune เพิ่มมาเป็น 59 อันแล้วครับ จากนั้นด้วยความที่ว่ายังไม่มีอะไรทำผมก็เลยฟาร์มไปก่อน โดยที่ระหว่างนั้นผมก็มานั่งนับนิดหน่อยว่าผมต้องการเอเลน rank GM บวกอีกกี่ตัว ซึ่งผมก็ต้องการเอเลน rank GM บวกอีก 3 ตัวนะว่าจะเอามาแทนเรนโงคุ2ตัวแล้วก็ไคจู 1 ตัว หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการฟาร์มแล้วฟาร์มอีก ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก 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 จนกระทั่งได้มีดัน rank M บวกที่เป็นทั้ง Red Dungeon ทั้ง Double Dungeon เกิดที่เกาะเนนซิตี้ ซึ่งผมก็ไม่รอช้าครับรีบมาลงเพื่อฟาร์มเวลทันที แล้วด้วยความที่ว่าดันมันเป็น Double Dungeon อยู่แล้วเนาะ เพราะงั้นผมก็เลยไม่ต้องใส่ rune Double Dungeon ลงไป และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือฉายาแล้วก็น้ำยา boost EXP นั่นเองครับ และเมื่อลงจนเวลาหมดผมก็ได้ขึ้นเป็นเวล 472 แล้วนะ ขาดอีก 3 เวลผมก็จะเวลตันแล้ว และหลังจากนั้นผมก็ได้กลับมาฟาร์มต่อ แล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะไททันอีกแล้ว ซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อฟาร์ม rune ทันที และหลังจากลงจนเวลาหมดนั้นผมก็ได้ rune มาเพิ่มเป็น 130 อันแล้วครับ แล้วผมก็ได้มาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ต่อ และในรอบนี้ผมก็ยังสกัดเงาบอสได้ rank M บวกอยู่ดีอะเกลือ และหลังจากนั้นก็ได้มี double dungeon เกิดที่เกาะดาบพิฆาตอสูร และถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เวลเยอะเท่า Red Dungeon แต่ผมก็ขอมาลงก่อนก็แล้วกัน และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือน้ำยา boost EXP นั่นเองครับ และเมื่อผมลงจนเวลาหมดผมก็ขึ้นเป็นเวล 473 แล้วนะ อีก 2 เวลก็จะตันแล้ว และผมก็ได้เดินทางมาหา NPC ครับกุญแจ จากนั้นก็ได้ craft กุญแจของเกาะไททันมา และเมื่อ craft จน rune หมดนั้นผมก็ไม่รอช้ารีบเอากุญแจมาให้โซโล แล้วก็ได้เวลาล่าเอเลน rank GM บวกกันต่อ และหลังจากลงอยู่หลายรอบผมก็ได้เอเลน GM บวกมา 1 ตัว 2 ตัว และเมื่อลงจนกุญแจหมดผมก็ได้เอเลน GM บวกมาแค่ 2 ตัวนะ และไม่รอช้าผมก็รีบเอา 2 ตัวนี้มาสุ่ม stat ทันที และหลังจากที่สุ่มอยู่นานในที่สุด stat ของพวกมันก็กลายเป็น SS หมดทุกอย่างแล้วครับ และผมก็ไม่รอช้ารีบเอาพวกมัน 2 ตัวนี้มาฟาร์มฉายาทันที และในขณะที่ฟาร์มนั้นก็ได้มี Red Dungeon ที่เป็นดัน rank M บวกเกิดที่เกาะดราก้อนบอลอีกแล้ว เพราะงั้นผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงแล้วก็ใส่ rune Double Dungeon ลงไป จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวลต่อครับ และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือน้ำยา boost EXP นั่นเอง และเมื่อลงไปเรื่อยๆในที่สุดเวลผมก็ตันสักที และในเมื่อตอนนี้เราก็เวลตันแล้วนะ ก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องอยู่ที่นี่แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยกดกลับมาทันที เมื่อกลับมาผมก็ได้ทำการ re stat จากนั้นก็ได้อัพเป็นสาย damage ทันที และผมก็ได้เอา spin ขึ้นมาสุ่มนิดหน่อย ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้เป็น Shadow Core 100อันนะ ถือว่าดีเลยเพราะว่าผมกำลังขาดแคลน Shadow Core อยู่พอดี และด้วยความที่ว่าผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ผมก็เลยกลับมาฟาร์มต่อก็แล้วกัน ฟาร์มไปฟาร์มมาอีกสักพักก็ได้มีดันเกิดที่เกาะไททันซึ่งผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อฟาร์ม rune ทันที และหลังจากที่ลงจนเวลาหมดนั้นผมก็ได้ rune เพิ่มมาเป็น 60 อันละครับ ถ้าผมก็ได้เดินทางไปหาหนุ่มผมแดง จากนั้นก็ได้เอาดาบเขียวทั้งหมดที่ผมหาได้จากการลงดันมาอัพ rank ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้เป็นดาบเขียว rank SS มาแล้วครับ และก็ไม่ลืมที่จะสุ่ม enchant ให้มันด้วย และหลังจากสุ่มอยู่นานผมก็ได้ sharp 8มาแล้วครับ ซึ่ง damage ของมันก็ประมาณ 6 DC อะนะ เยอะมากเลยแหละ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยนะ นั่นก็คือไอ้มีดสั้นอันนี้มันยังหาได้อยู่ไหมเนี่ย ทุกวันนี้ผมตีบอส snow ผมยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะ drop เลยนะ แต่ก็ช่างมาเถอะมันไม่จำเป็นแล้วแหละ แล้วผมก็ได้เดินทางไปหา NPC ครับกุญแจ จากนั้นก็ได้ครับกุญแจของเกาะไททันมา พอครับจน rune หมดผมก็ไม่รอช้ารีบเอากุญแจมาให้โซโล แล้วก็ได้เวลาล่าเอเลน rank GM บวกตัวสุดท้ายกันต่อ และหลังจากลงไม่กี่รอบผมก็ได้เอเลน rank GM บวกมาแล้วครับ และไม่รอช้าผมก็รีบเอามันมาสุ่ม stat ทันที สุ่มไม่นาน stat ของมันก็กลายเป็น SS หมดทุกอย่างแล้วครับ และผมก็ได้ทำการเอาเอเลน GM บวก 3 ตัวที่ฉายายังไม่ตันเอามาใส่ใน Shadow Expedition จากนั้นก็รออีก 10 ชั่วโมงครับ และในระหว่างที่รอผมก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ จะฟาร์มก็ไม่รู้จะฟาร์มไปทำไม เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวออกเกมแล้วก็ไปนอนก่อนดีกว่า และเมื่อตื่นเช้ามาอีกวันผมก็ไม่รอช้ารีบเดินทางไปหา NPC Shadow Expedition ทันที แต่ในขณะที่ผมกำลังจะเอาเงาออกมานั้นอยู่ๆสมอง 84,000 เซลล์ของผมก็ทำงาน โดยที่ผมคิดว่าถ้าเรากินน้ำยา boost ฉายาตอนที่เอาเงาออกมาเนี่ยฉายามันจะเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า ซึ่งมันก็เหมือนจะเพิ่มนะเพราะตัวที่ผมยังไม่ได้ฟาร์มฉายาอะไรเลยเอาออกมาแค่รอบเดียวมันก็ตันแล้ว และผมจะบอกอะไรให้คือก่อนหน้านี้ผมได้เปลี่ยนไอ player talent ตรงนี้ให้เป็น set damage นะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมหาคลิปตอนที่ผมเปลี่ยนไม่เจอเพราะงั้นผมก็เลยบอกใหม่ก็แล้วกันนะและหลังจากนั้นก็ได้มีหอคอยเกิด ซึ่งผมก็คิดว่าไหนๆตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น set damage ล้วนแล้ว ก็เลยขอมาลงหน่อยก็แล้วกันนะเพราะผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมลงจนหมดเวลาจริงๆเนี่ยผมจะสามารถไปได้ถึงชั้นที่เท่าไหร่ และพอผมมาถึงชั้นที่ 114 ผมก็รู้สึกว่าการจัดการมอนแต่ละตัวเริ่มยากขึ้นแล้ว เพราะงั้นก็ต้องเบิกตัวช่วยกันนิดหน่อยนั่นก็คือน้ำยา boost damage เงานั่นเอง และหลังจากที่ผมลงจนถึงวินาทีสุดท้ายนั้นผมก็มาถึงได้แค่ชั้นที่ 123อ่ะ และพอกลับมาผมก็เพิ่งเห็นว่าตังกับเพชรผมเนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาโคตรเยอะเลยแหละจากการลงหอคอยเมื่อกี้ และผมก็ได้ทำการเอาเพชร1 UD มาส่งให้กับกิลและจากนั้นผมก็เพิ่งเห็นว่ามี game pass หนึ่งที่น่าสนใจเลยแต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อนั่นก็คือ game pass อันนี้นั่นเอง คือเท่าที่ผมได้อ่านดูเนี่ยมันก็เหมือนจะเพิ่มกระเป๋าอะนะ แต่มันก็เหมือนจะไม่ได้เพิ่มกระเป๋าทุกอย่างอะเพราะบางอย่างผมก็ยังใส่ของได้เท่าเดิม แต่โดยเฉพาะผงเนี่ยมันเพิ่มมาโคตรเยอะเลยแหละ จากตอนแรกที่ผมเก็บได้แค่ 9,000 มันกลายเป็น 19,000 เลย และผมก็ได้มาถล่ม jungle event เพื่อทำ quest ต่อ และดูสิแม้แต่ตอนจบมันก็ยังสกัดเงาได้ rank M บวกอีกแล้ว และนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมง Arise Crossover EP ที่ 17 คือเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนที่จะปิดคลิปดีกว่านะครับ คือตอนนี้โรงเรียนผมก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะ ถ้าทุกคนอยากจะให้ผมกลับมาลงคลิปเร็วๆเหมือนเมื่อก่อนก็ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วครับ และถ้าปิดเทอมเมื่อไหร่ผมจะกลับมาลง 4 วัน 1 คลิปเหมือนเมื่อก่อนแน่นอนนะถ้าไม่ติดปัญหาอะไร โอเค สุดท้ายนี้ผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ